มีแล้วปืนนะ
เอาปืนมา
ฮะย่อมมาขึ้นบนนี้สัก
ฮะ
มึงสิออกหรือบ่ออก
ลงมาขึ้นลงมา มาแต่ใช้
มึงคือบ่เบอร์มึงสิเบอร์คือบ่เบอร์
มาแต่ใช้ถามคำ มาแต่ใช้
มึงเว้าได้ไหนมึงเว้าก็แต่เช้ามึงสิมือ
อ่าไม่ไผเป็นไผ เป็นไผบอก
มึงเป็นไผ
เป็นไผเป็นไผเว้าเดี๋ยวนี้
มึงเป็นไผ
ข้าออฟออฟเอาปืนมาออฟ
ไว้บ่บ่เลยสิปืนมายิงได้เลยนี่
เอาปืนมาออฟเอาปืนออกมา
ฮะ
เอาปืนมาอาจารย์เอาปืนมา
เป็นไผก็บอกพ่อได้แม่
มึงเป็นไผมึงบอกมา
ว่ามาเดี๋ยวนี้
เป็นไผบอกแม่
หืม
เป็นไผ
มึงสิบอกเลยบ่บอก มึงบ่บอกนี่ได้นี่
เออบ่บอกก็ลำค่าตีพี่ช้ำมา
นี่ นี่
มามา
นี่
บอกว่าอยู่ไส
นี่ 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 มึงบอก มึงสิไปใช้นี่
บอกช้ำตี
นี่
โอ้ยยอมเลยยอมเลยยอมเลย
นี่ มึงสิไปใช้
เป็นไผเป็นไผ
ยอมก็ว่ามายอมก็ว่ามา
ฮะ มึงเป็นไผมึงบอกมา
เป็นไผเป็นไผ
ยอมก็ว่ามา
มึงเป็นไผมึงบอก
ปืนอยู่ในรถนี่ได้เดี๋ยวนี้นะ
บอกแม่
นี่
ยอมยอมเลย
ย่อมก็ย่า
ฮะ
มึงเป็นไผ
เป็นไผก็ เป็นไผบอกแม่
หื
เอามาปืนอยู่รถน่ะ
มึงบอกมามึงเป็นไผ
เป็นไผมา
ยอมเลยยอมเลย
เอาออกออกเขียนเอาอันนี้
จะเอาออกไปที่เขาที่นากูนะ
มึงเสียนะ
ผู้เห็นหน้าก็อยาก
เอ๊ะ
มึงยานอายบอก
จะบ้องหน้ามันเป็นหน้านั่นใด
มึงยานอาย มึงมาเฮ็ดอย่างแบบนี้
หน้ายังอ่ะ
ฮะ
เอาเว้าบอกเพิ่นอยู่ไส
ขันมึงยานอาย มึงบ่ได้มาแบบนี้
อืม อยู่ไสเป็นไผ
มึงอยู่พ่อมึงถ้ามึงอายนะ
เป็นไผเว้ามาเอาเว้าอยู่ฮะยอดเธอเห็นหน้าบอก
มึงว่ามา มึงเป็นไผ
เอาเขาถ่ายรูปเอาถ่ายถ่าย
ยอมไม่ได้ลูกกูเลยนะ
มึง
ถ่ายอะไรถ่ายอะไร
ใช่ใช่กูกับไผเว้ากับ
เป็น
เออ
อาจารย์จะบอกเว้า
ไผเว้า
โอ้จะได้
กูนะ
ผมครับผม
เออให้มึงเว้าให้มึงจักความเด้อ
ผมผมมันเป็นไผผมน่ะเว้าเนาะ
มึงเป็นไผ
ไผโบจัก
โอ้โอเค
นี่มึงเห็นบ่เงามึงในรถนี่มึงอ่านอยู่บ่
อืม
มึงอย่าปิดนะ
บ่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 
มึงเว้ามาเบิ่งหนูมึงเป็นไผ
โอ้ยจัดเอายอมแล้วยอมแล้ว
อาจารย์ออฟย่อมาคือบ่ไป
ย่อมไปแล้วเป็นไผ่วันมาบอกเอาปืนมาช้อนเอาปืนมา เอาปืนมาช้อนเอาปืนมา
เอาปืนมา
อ่า
เอาไปสอนเร็ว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 
กระเจไผ่นี่
มาทีมเลย
เอาปืนมาไอ้สอน
เร็ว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 สอนเร็ว
ดำหน้าก็บ่ได้ดำหน้าอีกเลยล้มเท่าไรลบเนี่ย
มึงคืออะไรแท้ มึงเอาปืนมาเลย
ย่อมมาคือบอกว่า
ก็หนี้แหละ จิโม่แล้วจิโม่
อืม
เป็นไผ่เป็นไผ่
เมื่อพูดเมื่อเกิด จิโม่แล้วครับ
เป็นไผ่บอกเพิ่นบอกให้เมื่อแค่บอกหูจักซื้อนะ
มึงเฮ็ดแบบนี้มึงสิบ่ได้ไปกูดไปเกิด
อืมเป็นไผ่
ตาย
มึงสิตายมาทางไหน
โอ้ ย มันจะตีกู
ตีตีมันบนนี้มันบอกว่า
โอ้กูเนาะ
ตีให้มันตาย
มา
คนที่ใช้คือมาเบาชื่อเบาเสียง
เป็นไผเป็นไผบอกมาอย่าเผาไปเอาออกเอาเอาปืน
ยากยาก
มึงสิไปได้ไหนมึงสิไปได้ไหนมึงสิไปได้ไหน
มาออก
เออเออมาแล้วมาแล้ว
มึงสิเมอมึงกะเมอ
เมื่อน่ะเป็นไผก็บอกเพิ่นได้ไหม
มั่วกับมั่วนะแม่
มึง
มาแล้วครับมาแล้ว
เป็นไผ
เมอแล้วครับกับไผเดี๋ยวนี้
ครับกับไผโบจักซื้อบอกซื้อ
แข่งเลยแทงบ่ยอมบอกว่าเป็น
โตเป็นไผ
โตเป็นไผ
นี่มึงเห็นบ่นี่
เอาให้มันกินเลยยาใส่ปากเลย
มึงเห็นบ่นี่นี่มึงสิออกหรือบ่ออกบอกกูยัดใส่ปากมึงนี่
ไม่ใช่ครับเอาขี้นะครับ
จะไม่มาอย่า
มึงสู้กับกูบ่ มึงสิสู้กับกูบ่
เพิ่นร้อนยังอายหน้าเพิ่นร้อนน่ะ
ฮะ
ก็บอกเพิ่นได้แม่ซื้อว่าได้ใดก็บอกเพิ่นละแม่
มึงสู้กับกูบ่นี่ นี่ นี่ มึงสู้กับกูบ่
บอกแม่
นี่ นี่
ถ้าบอกบอกว่าไอ้เมา
นี่ มึงสู้บ่กับกูนะ
ตีมันบอกอายเพิ่นร้อนน่ะ
ฮะ มึงสิเมอหรือบ่เมอนี่
เมื่อบ่เมื่อตีต่อ
นี่ นี่
บ่หนีเขา
นี่ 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 สู้กับกู
บอกถือเพิ่นได้แม่คู่ก๊อฟเอาปืนออกมานะปืนเจ้าน่ะ
มึงสู้บ่
ฮะ
เอาปืนมา
เอาปืนออกมา
อะ เบิ่งใส่เบิ่งเบิ่ง
เออ
เบิ่งเบิ่ง
เอามาเลยปืนน่ะลูกซ่องน่ะดันเลย
เอาปืนมายิง ยิงหัวมันนี่
ยิงชนะภาคเมื่อเปล่ามาเร็ว
เออ
จุยแล้ว
เว้าบอกเพิ่นได้ไหมค่ะ
เจาะใส่หนังหน้าผากมันนี่
บอกชื่อเพิ่นได้มาตาใส่
เบิ่งเบิ่งสิปาปืนนี่ซะเบิ่ง
เป็นไปสมมติบอกบอก
มึงตาย ลงมาเอาปืนมาพอดี
อย่าเลยครับยัง
โอ้
ห่างใส่ห่างใส่
เป็นไผเป็นไผ
เป็นมาจากไหน
เอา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 เลย
โอ้โต
รู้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 
เฮ้ย
เฮ้อ
แล้วแล้วรู้
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
บอกชื่อเพิ่นนะแม่
รู้แม่
อ๋อโต
รู้แล้วแม่
มือหักบ่มือ
เฮ้อมาจากไหน
ว้าวไปฮอด
เวนบ่ได้มือนี่
บัวลำพูคนจักนั่นนะ
ฮอดแล้วบ่
เออปั๊บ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 
กับเจ้ากับกูนี่ ผมนี่
เออนี่มัน
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เมื่อละ
นี่สิกันเห็นแหละอยู่กับสุก
เอ็ดนอนซื้อๆนิสัยนะ
เจ็ดยอดโอ้
นิสัยนะนอนตลอด
ย นิสัยนี้นะผู้สาวนี่คือกัน
นิสัยนะแย่ว่อนกันนอนมันนี่ครับบุ
มันลองเดี๋ยว
เอา
นีนะ
นี้นะมัน
ระเบิดแล้วมาใส่
สิขึ้นมาบอกกูหนอง
บ่ได้เอาลูกลูกบอลนะบ่ได้เอาลูกบอลอันนั้นเฮาเนาะ
ตบ ตบ เข่านะเข่าอยู่นี่เอาออกเข่าเข่าออกออกอยู่นี่
อืม เที่ยวอยู่นี่.